เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม พลตำรวจตรีธีระชัย ชำนาญหมอ ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 2 พร้อมพันตำรวจเอกทวี กุดแถลง ผู้กำกับการสภ.หนองปรือ ดร.ก้องเกียรติ เต็มตำนาน ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 2 ศรีราชา พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนภาค 2 ชุดสืบสวนสภ.หนองปรือ และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช บูรณาการร่วมลงพื้นที่ตรวจค้นบ้านเลขที่ 78/247 หมู่บ้านสยามรอยัลวิว หมู่ 10 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังสืบทราบว่ามีชาวต่างชาติพักอาศัยอยู่ และต้องสงสัยมีสิ่งผิดกฎหมายซุกซ่อนอยู่ภายในบ้าน จากการเข้าตรวจค้นพบว่าบ้านหลังดังกล่าว เป็นบ้านหรูขนาดใหญ่ 2 ชั้น มีสองสามีภรรยาชาวจีนพักอาศัยอยู่ภายในบ้าน และมีชาวไทย 2 คนเป็นผู้ดูแล จากการตรวจสอบพบรถยนต์หรูจำนวน 3 คัน โดย 2 คันเป็นรถนำเข้ามูลค่าหลายสิบล้าน ได้แก่เฟอร์รารี่สีแดง 1 คัน และโรลส์รอยซ์สีขาว 1 คัน นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ได้พบว่าพื้นที่ส่วนหนึ่งของบ้าน ถูกดัดแปลงเป็นกรงเหล็ก มีต้นไม้ปลูก และมีกระจกกั้นคล้ายสวนสัตว์ ซึ่งมีสิงโตจำนวน 2 ตัว ถูกเลี้ยงอยู่ภายในกรงดังกล่าวอีกด้วย ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ทำการอายัดไว้ทั้งหมด พลตำรวจตรีธีระชัย ชำนาญหมอ ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 2 เปิดเผยว่า ในวันนี้ได้นำหมายค้นของศาลจังหวัดพัทยา เลขที่ คควาย 196/2567 ลงวันที่ 4 กรกฎาคม 2567 เพื่อเข้าตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายในบ้านหลังดังกล่าว ผลปรากฏว่าได้พบสิงโตเพศผู้จำนวน 2 ตัว อยู่ในบ้านพักหลังนี้ จึงประสานกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ร่วมตรวจสอบ โดยสิงโตนั้นเป็นสัตว์ป่าควบคุม ซึ่งจะต้องมีใบอนุญาตในการครอบครอง โดยเจ้าของบ้านไม่สามารถนำใบอนุญาตการครอบครองมาแสดงได้ อีกทั้งทางเจ้าของไม่มีเอกสารหลักฐานมาแสดงว่าสิงโตทั้งสองตัวนี้ได้มาจากที่ใด และการที่ได้มานั้นถูกต้องหรือไม่ โดยเจ้าหน้าที่จะขออายัดสิงโตทั้งสองตัวไว้ตรวจสอบก่อน ส่วนรถหรูที่พบนั้นจะต้องอายัดไว้ก่อนเช่นกัน เพื่อตรวจสอบว่ามีการนำเข้ามาอย่างถูกต้องหรือไม่ และมีการเสียภาษีตามกฎหมายหรือไม่อย่างไร ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวสองสามีภรรยาชาวจีน และผู้ดูแลชาวไทยทั้งสองราย ไปสอบสวนต่อที่สภ.หนองปรือ ส่วนการกระทำความผิดนั้น เบื้องต้นพบว่าเป็นความผิดตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า 2562 มาตรา 19 วรรค 1 ฐานครอบครองสัตว์ป่าควบคุมโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท อย่างไรก็ตามจะต้องตรวจสอบพยานหลักฐานอื่นๆโดยละเอียดอีกครั้ง ซึ่งหากพบความผิดอื่นอีก ก็จะต้องแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่ม และดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ไงอะไรครับ
คือเรา มีหมายค้นของศาลจังหวัดพัทยานะครับเพื่อตรวจค้นหาสิ่งของผิดกฎหมายนะครับ ก็ปรากฏว่าเข้ามาแล้วก็พบ สิงโตเพศผู้จำนวน2ตัวอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็เลยประสานกับกรมอุทยาน สัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพื่อตรวจสอบ ซึ่งกรมอุทยานเนี่ยก็ตรวจสอบแล้วนะครับว่าเป็นสัตว์ คุ้มครอง
เป็นสัตว์ป่า
เป็นสัตว์ป่าควบคุมก็คือสัตว์ที่ดุร้ายนะครับ ก็จะต้องมีใบอนุญาต ซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยไม่มีใบอนุญาตมาแสดงนะครับ ตรงนี้เรื่องข้อกฎหมายเกี่ยวกับสิงโตเนี่ยขออนุญาตให้สอบถามทาง กรมอุทยาน
เบื้องต้น ตอนนี้พบความผิดอะไรบ้างครับ
เท่าที่เบื้องต้นที่ทราบก็คือทางผู้ครอบครองซึ่งเป็นชาวจีนนะครับไม่มีเอกสารหลักฐานมาแสดงว่าได้สิงโตนี้สองตัวนี้มาจากไหนนะครับแต่ก็ขอดูเอกสารเขาอีกทีนะครับว่าเขาได้มาถูกต้องหรือไม่อะไรยังไงครับ
แล้วอย่างรถสอง
ทางด้านสิงโตนี่จะทำการตรวจยึดยังไงบ้างครับ
การอายัด
ถ้าเขาไม่มีหลักฐานการได้มาถูกต้องนะครับเราก็ต้องตรวจยึดนะครับแต่ถ้าเขามีหลักฐานการได้มาแต่ยังไม่นำมาแสดง ก็จะขอ อายัดไว้นะครับแล้วก็ ให้เขาเอาเอกสารมาแสดงต่อเรานะครับ
วันนี้จะทำการเคลื่อนย้ายเลยถูกต้องไหมครับ
แต่เบื้องต้นก็คือเขาผิดการครอบครองอยู่แล้วนะครับไม่มีอนุญาต
วันนี้ทำการเคลื่อนย้ายสิงโตเลยไหมครับ
ต้องดูเอกสารเขาที่เขาจะมาแสดงอีกทีครับผม
ครับ
ตอนนี้เราก็ให้เจ้าบ้านดูแลไว้
ครับ
นะเราทำ หนังสืออายัดแจ้งให้เขาห้ามเคลื่อนย้าย
ครับ
รถสองคันนี้เราจะดำเนินการไงต่อครับ
ก็ไปตรวจสอบนะครับ ถ้าหลักฐานถูกต้องหรือไม่ซื้อขายถูกต้องเสียภาษีหรือยังนะฮะเราก็ จะตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ ส่งให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบ
เบื้องต้นเขาเอาหลักฐานแสดงให้เราครับเรื่องรถสองคัน
ก็มีใบ อินวอยนำเข้านะฮะมีใบ เอกสารการเสียภาษีศุลกากรอะไรต่างๆมาให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราตรวจสอบให้ละเอียดอีกทีนะครับ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.